และนี่นะคะก็เป็นลูกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ออกลูกได้ดกๆมากเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ลูกมันดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นไม้ป่าที่เอ่อน่าจะเข้ากับ ฤดูของมันนะคะ ทำให้มันออกลูกดกเต็มต้นเลยค่ะ เป็นช่อเป็นช่อนะคะ ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่า <laughs> สัตว์ป่าเนี่ยจะอดนะคะ เพราะว่ามันมีผลไม้ที่ออกดอกออกลูกเต็มต้นแบบนี้นะคะ ดูนะคะ พวกนกมันก็คงจะทยอยกินจาก ผลไม้ป่าที่สุกก่อนนะคะ อันนี้มันก็จะทยอยกินเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าบางต้นนี่ก็ เอ่อเหลือแต่ก้านแล้วนะคะ ต้นนี้ยังพอที่จะมีลูกอยู่นะคะ อย่างต้นนี้ก็ลูกเริ่มที่จะหายแล้วนะคะ นกมันก็น่าจะเริ่มมาทยอยกินแล้วนะคะ เหลือเฉพาะก้านแล้วค่ะ มันก็คงจะมีความสุขตามอัตภาพของมันนะคะ ไม่ต้องไปซื้อนะคะ แค่ต้องไปหานะคะ อยู่ในที่ที่อุดมสมบูรณ์ชีวิตก็จะมีความสุขนะคะ ธรรมชาติสวยงามแล้วก็ สร้างอาหารให้กับสัตว์ป่านะคะ สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ